สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ชาวสปป.ลาว ชาวส่อง แล้วก็สมาชิกที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีนะคะ จะมาทำคลิปพิเศษนะคะ เป็นดวงครึ่งปีแรกของปี 2564 ค่ะ ได้มาลองเช็คพลังงานนะคะว่าในปีหน้านะคะ ครึ่งปีแรกนี้เราจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคิวแรกนะคะ จะเป็นคิวของชาวราศีสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะคะ อันนี้ก็แบ่งตามแบบไทยนะคะ ช่องของอาจารย์ก็ใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ เข้ามาช่วยในการทำนายดวงตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าจะเป็นยังไงนะคะ อย่างไรก็ดีตรงนี้เป็นดวงโดยรวมทั่วๆไปนะคะ อาจจะไม่ตรงกับใคร บางคนนะคะ หรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เปิดมาใบแรกนะคะ เป็น 10 ถ้วยค่ะ Tower ฤาษี The Star <laughs> เป็นพลังงานที่แบบ เหมือนมันตรงกันข้ามยังไงไม่รู้นะคะ ต่อไปนะคะ จะมีเด็กถือถ้วยนะคะ 8 ดาบค่ะ 1 ดาบ 4 เหรียญ 10 เหรียญ ไพ่ครอบครัวขึ้นเยอะเลยนะคะ เหมือนกับในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ย ยังต้องเขาเรียกว่า ค่อนข้างระวังนะคะ เกี่ยวกับ เหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะ ที่จะ เกิดขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วนนะคะ ตรงนี้ต้องระวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอุบัติเหตุการสูญเสียหรืออะไรตรงนี้นะคะ ดูแลครอบครัวของคุณให้ดีนะ มีไพ่10ถ้วยเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยครอบครัวของเราอาจจะต้องเจอปัญหาอะไรบางอย่างนะ ที่อาจจะแบบว่าเหมือน ทำให้เราแบบ ต้องแก้ปัญหาครั้งใหญ่อะนะคะ เป็น Hermit ขึ้นมานะคะ เป็นลักษณะของการที่ต้องใช้สติปัญญา ใช้ความสามารถ ใช้ความอดทนพยายามในการที่จะแก้ปัญหาตรงนี้นะ แต่คุณแก้ได้ไหม คุณแก้สำเร็จนะคะ ในท้ายที่สุด The Star จะมาปรากฏนะคะ ยังมีความหวังเสมอนะคะ สำหรับปัญหาต่างๆที่มันอาจจะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องที่อยู่อาศัย บางคนซ่อมบ้าน บางคนย้ายที่อยู่ บางคนซื้อบ้านใหม่หรืออะไรตรงนี้นะคะ แต่สิ่งที่คุณแก้ปัญหานั้น มันจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในนักเรียนนิสิตนักศึกษานะ อาจารย์มองว่ามีโอกาสดีๆที่จะเข้ามานะคะ ในเรื่องของการขอทุน การไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงนะคะ เป็น The Star นะ อะไรที่คุณฝันไว้นะคะ มันมีสิทธิ์ที่จะ ได้ แต่ว่าได้หลังจากที่คุณต้องผ่านการแก้ปัญหา ผ่านความผิดหวังอะไรบางอย่างมาก่อนนะคะ อาจารย์ก็ไม่ได้อยากทายไม่ดีนะ อาจารย์ก็อยากทายดีๆนะคะ แต่ว่าไพ่เนี่ย10ถ้วยมาพร้อมกับ The Tower นะคะ เพราะนั้นก็อยากเตือนให้ระวังไว้บ้างนะคะ ว่าบางครั้งคนเราเนี่ยเหมือนมีวิบากกรรมเนาะ บางทีเราต้องผ่านเรื่องราวร้ายๆอะไรบางอย่างไปก่อนนะคะ แล้วถึงจะได้เจอกับความสุขความสำเร็จนะ เหมือนต้องชดใช้กรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรก็แล้วแต่นะ กรรมเก่าของพวกเรานะคะ เพราะนั้นตรงนี้แต่แก้แล้วจบแก้แล้วดีนะคะ ในเรื่องปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ มันอาจจะมีเข้ามาบ้างในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ มีปัญหาที่คุณจะต้องใช้ความรู้ความสามารถในการตัดสินใจนะ บางครั้งเนี่ยปัญหามันหนัก มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนมืดแปดด้านนะคะ มี8ดาบเข้ามา แต่คุณมีเรื่องของการใช้สติปัญญานะคะ ชาวราศีสิงห์ คุณเด่นมากนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณจะสามารถแก้ได้ด้วยสติปัญญาของตัวคุณนะคะ เป็นไพ่ของฤาษีขึ้นมาตรงนี้นะคะ คุณจะเอาอยู่สำหรับปัญหาที่มันเข้ามานะคะ ครอบครัวของคุณนะคะ จะ ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด เพราะว่าคุณจะยัง แบกภาระทุกอย่างไว้นะคะ แล้วแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ ให้มันลุล่วงไปได้นะคะ คุณเก็บปัญหาเก็บอะไรทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ที่ตัวคุณหมดเลยนะ ชาวราศีสิงห์นะ คุณอยากให้ครอบครัวของคุณมีความสุขหรือว่าปัญหาตรงนี้อะไรที่มันเข้ามาเนี่ย เหมือนกับว่า เรารู้แต่เราไม่บอกใคร แล้วเราก็พยายามแก้ปัญหานะ มันอาจจะมืดแปดด้าน มันอาจจะต้องใช้การริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ไปขอความช่วยเหลือจากใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ แต่ว่าไปขอความช่วยเหลือจากเขาแล้วจะสำเร็จนะคะ เพราะว่ามี1ดาบเข้ามานะคะ บางทีอาจจะได้ไอเดียสร้างสรรค์หรืออะไรใหม่ๆที่ทำให้เราแก้ปัญหาตรงนี้ให้ลุล่วงไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นในที่สุดเนี่ย อาจารย์มองว่า ท้ายที่สุดนะคะ คุณจะแก้ปัญหานะ ปัญหาอาจจะเกี่ยวกับการเงินก็ได้นะคะ เพราะท้ายที่สุดเนี่ย เงินเงินเงินนะคะ บทสรุปตรงนี้นะ <laughs> เงินเงินเงินมาหมดเลยทั้ง4เหรียญ10เหรียญแล้วก็อัศวินเหรียญนะคะ ตรงนี้เห็นชัดไหมคะ คุณจะไปต่อได้นะคะ ในเรื่องการสร้างฐานะให้กับครอบครัวฐานะทางการเงินของคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์จบด้วย อัศวินเหรียญนะคะ ตรงนี้ ครอบครัวของคุณก็ยังแบบมีความอยู่ดีมีสุขกันนะคะ อาจจะมีบางคนที่แบกปัญหาไว้คนเดียวนะ อาจารย์รู้สึกนะ เพราะมีไพ่ของ Hermit เข้ามาพร้อมกับ The Star ตรงนี้นะคะ หรือคุณเปลี่ยนจากงานอะไรที่คุณต้องทำอย่างกระทันหันก็ได้ งานนั้นมันจำเป็นต้องจบไปอย่างกระทันหัน แล้วคุณเปลี่ยนไปทำอีกอย่างหนึ่ง แต่ปรากฏว่าอีกอย่างหนึ่งในท้ายที่สุดมันทำให้คุณประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงดีกว่าทำงานเดิมหรือทำงานประจำที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอย่ากลัวที่จะ ต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะ อาจารย์มองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะนำไปสู่การสร้างสมดุลการ balance ชีวิตของคุณให้มีความสุข มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะ มีเวลามีเงินมากกว่าเดิมนะคะ ใบแรกเนี่ยคุณเป็น10ถ้วยถูกไหมคะ คุณมีความสุขมีความรักนะคะ แต่เงินยังไม่มานะคะ10เหรียญคุณแก้ปัญหาแล้วเงินมาเต็มเลยนะคะ เป็นการยกระดับชีวิตของคุณก็ได้ว่าไพ่ The Star ปรากฏเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมันเป็นการยกระดับของชีวิตให้ดีขึ้นในอีกขั้นหนึ่งนะคะ เพราะนั้น10เหรียญเป็นตัวบ่งบอกนะคะว่าคุณเปลี่ยนจาก10ถ้วย อาจจะเป็นครอบครัวที่ฐานะธรรมดาอยู่กันอย่างมีความสุขมาเป็นครอบครัวที่อยู่กันอย่างมีความสุข แล้วก็สุขมากขึ้นเพราะมีพร้อมในเรื่องของเงินทองฐานะความเป็นอยู่ค่าทาสบริวารนะคะ10เหรียญตรงนี้เข้ามา แต่คุณยังไม่หยุดเท่านั้นหรอกนะคะ อาจารย์มองว่าคุณยังพยายามหาโอกาสที่จะ พัฒนาธุรกิจนะคะ หรือทำให้การเงินเนี่ยเข้ามามากมายในชีวิตของคุณเพื่อสร้างความมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ ให้กับชีวิตของคุณตรงนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์ดูดวงรายเดือนให้นะคะ สำหรับในเดือนมกรานะคะ คุณได้ไพ่ของเด็กถือถ้วยนะคะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ อาจารย์ขอ2ใบประกบแล้วกันนะคะ มีพลังงานอะไรที่จะขึ้นมาตรงนี้บ้าง2ถ้วย ถ้วยมานะคะ9ถ้วย เดือนมกราคนโสดนี่คือคุณเด่นมากเลยนะคะ ในการที่จะได้พบกับความรักคนรักคนถูกใจนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ แต่ว่ารักกันแล้วช่วยมาเติมเต็ม นะคะ ช่วยมาเติมเต็มทำให้ความรู้สึกที่อาจจะแบบรู้สึกไม่พอใจกับ ชีวิตที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆร่วมกัน หรือเขาเข้ามาช่วยทำให้คุณเนี่ยได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ ที่มันเป็นทั้งในเรื่องการเรียนนะคะ หรือในเรื่องของการทำงานใหม่ๆ ที่ใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็เหมือนเติมเต็มความรู้สึกของกันและกันนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะ จะได้กำลังใจจากคนในครอบครัว จะได้แรงสนับสนุนนะคะ จากคนรัก แล้วก็ อะไรที่คุณแบบเหมือน ยังไม่พึงพอใจเนี่ยนะคะ จะมีการแก้ไขแล้วก็ทำให้เกิดความพึงพอใจได้มากขึ้นนะคะ ในเดือนมกราคมนี้นะคะ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะจริงๆอ่ะ แต่คุณอาจจะไม่ยอมบอกปัญหาให้คนอื่นรู้หรือเปล่านะ เก็บปัญหาไว้ คนอื่นอาจจะไม่รู้รายละเอียดว่ามันเกิดเรื่องราวปัญหาอะไรกับคุณนะคะ เขาอาจจะไม่รู้ว่ามันหนักขนาดไหน เพราะว่าเหมือนเราอาจจะบอกเขาแบบนิดเดียว ไม่มีอะไรมากหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่านะ แต่จริงๆอ่ะมันมีเยอะนะ เอามาดูในเดือนกุมภานะคะ กุมภามีเรื่องราวอะไรเข้ามาบ้าง 8 ดาบนะคะ ประกบด้วย 6 ดาบ ประกบด้วยดาบ เอ๊ยยังไงเนี่ย ทำไมอาจารย์ไม่ได้จัดเซตนะคะ ข้างบนนี้บทจะถ้วยก็ถ้วย อันนี้บทจะดาบก็ดาบ เพราะนั้นเดือนกุมภานะคะ ชาวราศีสิงห์เป็นเดือนที่คุณต้องต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคค่อนข้างมากนะคะ คุณอาจจะเหมือนต้องเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากใครบางคน หรือว่าเดินทางไปดูงานไปดูทำเลหรือไปอะไรบางอย่าง เพื่อแก้ไขปัญหากับอุปสรรคที่มันกำลังที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ เดินทางไปดูที่อยู่ใหม่หรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณมีความเด็ดเดี่ยวที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ <coughs> แก้ปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณน่ะ เหมือนเป็นลักษณะแบบเหมือนผ่าทางตันออกมาเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าความเด็ดเดี่ยวของคุณนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย จะทำให้คุณเห็นทางออกนะคะ ที่มันเป็นอุปสรรคต่างๆในชีวิตของคุณนะ ขอดูในเดือนมีนาคมด้วยนะคะ ในเดือนมีนาคมมี1ดาบเข้ามานะคะ ขอไพ่ที่จะมาประกบนะคะ เป็น2เหรียญ เป็น Lovers ความรักขึ้นเต็มเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เหมือนกับว่า สิ่งที่ คุณกำลังจะคิดเปลี่ยนแปลงเนี่ย คุณจะต้องเลือกมันแล้วนะคะ 2เหรียญปรากฏนะ ต้องเลือก หรือว่า คุณมี แฟนหรือว่าคุณมีคนเข้ามาแบบ ทีละ2คนหรือเปล่า ต้องเลือกนะคะ ใครคนใดคนหนึ่งที่ถูกใจคุณน่ะนะคะ เพราะว่าตรงนี้มี2ถ้วยแล้วก็มี Lover ขึ้นมาอีกนะ อาจจะเป็นคนที่แบบคุณรักเขาจริงๆนะคะ ตรงนี้นะ คุณรักเขาจริงๆ ตัดสินด้วยหัวใจนะคะ อาจจะไม่ใช่ตัดสินเรื่องของความเหมาะสมในเรื่องฐานะความเป็นอยู่หรืออะไรหน้าที่การงานหรือแต่คุณจะตัดสินด้วย เรื่องของหัวใจว่าคุณรักใครมากกว่ากันนะ จำเป็นต้องเลือกนะคะ ระหว่างคน2คนหรือว่าสถานการณ์2อย่างของ2สิ่ง หรืออีกในหนึ่งนะคะ คุณอาจจะเลือกนะคะ ในการที่จะย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งก็ได้นะคะ ย้ายไปทำงานที่ใหม่ ย้ายไปทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าย้ายที่อยู่ไปแล้วก็ไปเริ่มต้น อะไรที่เป็นความฝันของคุณนะคะ อาจจะไม่เกี่ยวกับงานที่คุณเคยทำหรือที่คุณเรียนจบมาที่คุณเรียนรู้มาก็ได้นะคะ แต่เป็นลักษณะของการที่คุณทำด้วยใจรัก นะคะ คุณชื่นชอบในสิ่งนั้น คุณมี passion ต่อสิ่งนั้น แล้วคุณลงมือทำนะคะ แล้วจะประสบความสำเร็จ บางคนอาจจะเรียนจบโทจบเอก แต่ว่าไปทำงานอีกอย่างนึง ไปทำงานศิลปะ ไปทำอะไรที่แบบ เหมือนแบบ คนอาจจะมองว่าไม่เหมาะสมกับความรู้ที่คุณเรียนมา แต่คุณมีความรัก มีความชื่นชอบในงานชิ้นนั้นนะคะ ในงานอย่างนั้น บางคนอาจจะไปลักษณะเป็น ไปทำโฮมสเตย์ไปทำอะไรที่คุณรักคุณอยากทำอะไรแบบนี้นะคะ หรือออกมาทำฟรีแลนซ์เป็น ยูทูบเบอร์ขายของออนไลน์หรืออะไรบางอย่างนะที่คุณชื่นชอบนะคะ แล้วคุณทำแล้วจะประสบความสำเร็จนะคะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ น่าจะเริ่มแบบมีชื่อเสียงนะ หรือว่าเริ่มประสบความสำเร็จตั้งแต่เดือน มีนาคม นะคะ ถ้าชีวิตของใครนะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะ เจอปัญหาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วก็พยายามแก้ปัญหานะ มกรามีคนให้กำลังใจกำลังคิดหาทางออก กุมภาเนี่ยเหมือนปัญหามันเข้ามาแต่ว่าพยายามที่จะผ่าทางตันมันออกมานะ มันยังมืดแปดด้านแต่ว่าเหมือนก็พยายามขอความช่วยเหลือ พยายามที่จะคิด พยายามที่จะแก้ไขปัญหานะคะ แล้วในที่สุดเดือนมีนาเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลง นะ อาจจะต้องมีการตัดสินใจครั้งสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนรัก ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือครอบครัวก็ตาม ในท้ายที่สุดนะคะ เมษายนคุณมี4เหรียญ เป็นเดือนที่กลับมาฟื้นตัวในเรื่องของการเงินที่มั่นคงอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่มันติดขัดนะ มันติดขัด อาจจะเป็นช่วงของ เดือนมีนาก็ได้นะคะ ที่มันแบบก็ยังมีเรื่องของการติดขัดการหมุนเงินเพื่ออะไรต่างๆ แต่ว่าเดือนเมษายนมันมีความลงตัวมากขึ้นนะคะ อาจารย์ขอไพ่ที่จะมาประกบกับ4เหรียญด้วยนะคะ ขอดูนิดนึงนะคะ มี9ดาบเข้ามานะคะ <laughs> คุณคิดมากอะนะคะ คุณคิดมาก คุณกังวลนะคะ กับสถานการณ์ของอนาคตที่คุณได้เปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพหรืออะไรก็ตามนะ แต่3เหรียญเนี่ยคือให้คุณมากๆนะคะ ในเรื่องของการที่คุณทำอาชีพอิสระเป็นฟรีแลนซ์ เป็นช่าง เป็นอะไร เป็นช่างงานฝีมือหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ งานอะไรที่คุณทำด้วยใจรักอย่างที่อาจารย์บอกในเดือนมีนาคมนะคะ มันมาปรากฏเห็นผลนะ มีปัญหามีอะไรเข้ามา แต่ว่าคุณแก้ได้แล้วก็มีเงินเข้ามานะ นั้นระวังเรื่อง การวางมัดจำนะคะ เพราะว่าเงินกับ9ดาบเข้ามา เวลาที่เขาออเดอร์นะคะ 3เหรียญเป็นไพ่ของคนที่แบบเหมือนมี ออเดอร์นะ มีคนเข้ามาแบบขอให้ทำงานให้สร้างสรรค์งานอะไรต่างๆให้นะคะ แล้วต้องให้เขาวางมัดจำทุกครั้งนะคะ ให้ระวังเรื่องการเงินให้ดี เพราะไม่งั้นคุณจะต้องคิดมากนะ ตามทวงหนี้ตามทวงอะไรนะคะ เพราะฉะนั้น4เหรียญน่ะเป็นไพ่ของการให้ความระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของการเงินนะ ไม่งั้นเราจะคิดหนักนะคะ อันนี้อาจารย์ต้องเตือนเอาไว้เลยนะ หรือนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะ คุณมีอาชีพเสริมอะไรนะ วางแผนการใช้เงินให้ดีนะคะ การลงทุนอะไรต่างๆ บางทีเราทุนน้อยนะคะ ตั้งแต่มีนาเนี่ยเราต้องหมุนเงิน เราต้องอะไรเพื่อที่จะมาทำในเรื่องของอาชีพเสริมนะ หรือว่าพยายามใช้ชีวิตให้แบบว่า มันเงินแบบเดือนชนเดือนอะไรแบบนี้นะคะ นั้นพอเราแบบเหมือนหารายได้อะไรต่างๆเนี่ยต้องระวังให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายรับรายจ่าย การคอนแทคกับลูกค้า การวางเงินมัดจำถ้าไม่มา หรือเขายกเลิกออเดอร์กระทันหันเราแบบเสียหายเราสั่งของไปแล้วหรืออะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมีเงินประกันมีเงินมัดจำนะคะ ในลักษณะที่เราไม่เดือดร้อนไม่ขาดทุนนะ ถ้าเขายกเลิกหรือมีอะไรผิดพลาดขึ้นมานะคะนั้นอาจารย์ต้องเตือนไว้นิดนึงนะคะ อันนี้อาจารย์จะดูในแบบสไตล์ของอาจารย์เองนะคะ <laughs> นะ เพราะนั้นลองดูนะว่าจะแม่นตรงหรือว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวบางคนจะงง เอ๊ะ ทำไมวางไพ่แบบนี้ <laughs> นะคะ อ่ะ มาดูเดือน พฤษภาคมนะคะ เป็นเดือนแห่งครอบครัวเลยนะคะ เป็น10เหรียญ อาจารย์ขอไพ่ที่มาประกบด้วย 2ไม้เท้าค่ะ Justice เหมือนเป็นเดือนที่ งานหรือว่าธุรกิจของคุณเนี่ยมันประสบผลสำเร็จนะคะ คุณได้รับความยุติธรรมนะ เพราะนั้นถ้าเดือนนี้เดือน เมษาใช่ไหมคะ มันมีเรื่องราวอะไรที่คุณได้รับความไม่ยุติธรรม หรือจำเป็นต้องฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายนะ ก็จะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมา หรือว่าไกล่เกลี่ยกันได้นะคะ ได้เงินกลับคืนมานะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณนะคิดถึงครอบครัวนะ แล้วก็อาจจะได้กลับมาอยู่ร่วมกับครอบครัว แล้วก็ยังมองต่อไปนะคะว่าอนาคตของตัวเราครอบครัวเราเนี่ยควรจะไปทางไหนอย่างไรนะคะ หรือคนโสดถ้าแบบว่าอยู่ไกลจากแฟนก็อาจจะคิดถึงแฟนนะคะ คนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ ที่เป็นแค่แฟนกันอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ มาดูช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ได้เป็นอัศวินเหรียญ มาดูซิว่าจะมีไพ่อะไรขึ้นมาประกบ มีไพ่พระสังฆราชนะคะ มีไพ่ของ5ดาบ ในเดือนพฤษภานะ อาจารย์มองว่าน่าจะเป็นลักษณะของ การสอดส่องดูตัวอย่างนะคะ ในเรื่องของความสำเร็จของคนอื่นนะ อาจจะเป็นลักษณะของ ดูว่าเขาทำอย่างไรนะคะ เพราะมาพร้อมกับอัศวินเหรียญ ดูว่าเขาทำอย่างไร อยากจะประสบความสำเร็จอย่างเขาบ้างนะคะ มีไพ่พระสังฆราชขึ้นมานะ แสดงว่าตรงนี้คุณค่อนข้างคิดที่จะทำอะไรเนี่ย คิดแบบมีคุณธรรม คิดด้วยความซื่อสัตย์นะ สำหรับตัวอย่างไหนที่แบบว่าเป็นการกระทำในทางที่ไม่ดีนะ ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ หรือว่าไม่ซื่อสัตย์นะ เป็นการทุจริตหรือแอบโกงกันเล็กๆตรงนี้นะคะ เหมือนคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่อยากทำตาม เพราะว่ามีไพ่ของพระสังฆราชขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่ามีทั้งพระสังฆราช มีทั้ง justice นะคะ ธุรกิจอะไรที่คุณคิดว่ามันเงินดี แต่ถ้าเกิด มันเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายนะ หรือมันล่อแหลมตรงนี้ อาจารย์ว่าคุณไม่ทำนะคะ ชาวราศีสิงห์ คุณจะทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายมากกว่านะ เพราะนั้นภาพรวมของครึ่งปีแรกนะคะ มีปัญหาเข้ามาบ้างนะคะ แต่ว่าชาวราศีสิงห์แก้ได้ และเรื่องที่เด่นมากก็คือในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นความรักของคนโสด แล้วก็เป็นความรักของครอบครัวนะคะ ต่อให้มีปัญหาอะไรกันเข้ามานะ แต่ว่าเหมือนความรักของชาวราศีสิงห์ยังค่อนข้างเหนียวแน่นนะคะ มีไพ่ความรักที่ดีทั้ง10ถ้วยนะคะ2ถ้วย Lovers นะคะ10เหรียญ แล้วก็ไพ่ที่ให้คุณอย่าง The Star นะคะ การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ในเรื่องสุขภาพก็ต้องระวังนะ มีดาบขึ้นมาเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นความเครียดความคิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ อาจจะส่งผลต่อสุขภาพของเราค่อนข้างเยอะนะคะ ปัญหาอุบัติเหตุต้องระวังนะคะ การขับรถการอะไรในที่มืดนะคะ อย่าไปอยู่ในที่อโคจรนะ <laughs> นะคะ ที่อโคจรอะไรที่แบบว่าเป็นผับบาร์หรือเป็นอะไรที่กลางคืนหรืออะไรแบบนี้นะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยถูกกับดวงชะตาของเรานะคะ ชาวราศีสิงห์นะ อาจจะทำให้เกิดเรื่อง หรือเราไม่ได้ไปก่อเรื่องอะไรแต่เรื่องมันมาหาเรานะ ตรงนี้ต้องระวังนะ อาจจะทำให้เสียเงินเสียทองเสียชื่อเสียงหรืออะไรตรงนี้ได้นะคะ สำหรับนิสิตนักศึกษาที่เรียนนะ อาจารย์มองว่าการเรียนมีปัญหาเข้ามาบ้างนะคะ แต่ว่าคุณก็จะพยายามแก้ไขนะคะ แต่ว่าที่ต้องระวังก็คือปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ น้องๆก็ต้องวางแผนในการใช้เงินให้มากๆนะคะ หรือใครที่ จะคิดทำรายได้เสริมอาชีพพิเศษนะคะ สามารถทำได้นะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกนะ หรือน้องๆอาจจะได้ ประสบความสำเร็จนะคะ กับอาชีพที่แบบเป็นเกี่ยวกับออนไลน์ ขายของออนไลน์ TikTok เป็นยูทูบเบอร์หรือเป็นอะไรขึ้นมานะคะ ตรงนี้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักก็ได้นะคะ แต่มันมีข้อแม้คือมันอาจจะผ่านความผิดหวังล้มเหลว ต้องแก้ไขต้องฟันฝ่าอุปสรรคมาก่อนนะคะ แล้วถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่อาจารย์ณรีบอกว่าถ้าคุณคิดจะทำอะไรนะคะ แล้วมันมีเกณฑ์เนาะ ดูดวงตรงนี้ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เนี่ยนะคะ มันมีโอกาสแล้วรีบทำนะคะ รีบทำแล้วมันจะสำเร็จ แต่ถ้าคุณบอกว่าอาจารย์บอกเดี๋ยวครึ่งปีแรกเราจะประสบความสำเร็จ เรานอนรอ <laughs> เราไม่ทำอะไรเลย ความสำเร็จไม่มานะ เพราะเห็นไหมคะ เงื่อนไขเยอะแยะมากมายตามไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เราต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ เราต้องทำมันแบบแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ ลงมือทำด้วยนะคะ ต้อง take action ด้วยนะ ความรักคนโสดโอเค ความรักคนมีคู่โอเคนะ คนมีโสด คนโสดนะคะ คนมีโสดเลย คนโสดมีโอกาสได้พบคนรักที่ถูกใจ อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่านะคะ แล้วก็ บางคนอาจจะแบบชาวราศีสิงห์มีเสน่ห์นะ ไม่ใช่พบคนเดียวพบสองคนนะคะ แล้วก็อาจจะจำเป็นต้องเลือกนะ ตัดใจเลือกถึงแม้ว่าจะรักพี่เสียดายน้องนะคะ แต่ในสุดคุณจะเลือกได้ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตบางอย่างนะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้อาจจะนำพาซึ่งความสำเร็จนะคะ แล้วก็ชีวิตใหม่ที่คุณแบบนึกไม่ถึงเลยก็ได้ว่าคุณจะมาอยู่ในจุดนี้ได้ยังไงนะคะ ชาวราศีสิงห์ อาจารย์ขอดูเพิ่มให้กับ สถานะของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ 3ใบนะคะ 1เหรียญ Empress เห็นไหมเอ่ย อาจารย์มองไพ่มองกล้องนิดนึงนะคะ เพราะอาจารย์ไม่เห็น โอเค เห็นเนาะนะคะ ไพ่ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ได้มา3ใบ1เหรียญ ไพ่ราชินีนะคะ และไพ่ของอัศวินไม้เท้านะคะ คุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเขาก็จะมาหาคุณนะ สำหรับ <coughs> คนที่ มีความรักนะคะ กับคนที่อยู่ไกลกันนะคะ เขาก็จะติดต่อมาหาคุณอาจจะแบบถึงตัวไม่มานะคะ ก็อาจจะมีของขวัญมีอะไรตรงนี้นะคะ ส่งข้อความอะไรน่ารักน่ารักมาเซอร์ไพรส์หรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเขาก็ได้ช่วยเหลือคุณนะคะ ในเรื่องของการให้โอกาสนะคะ หรือว่า support ในเรื่องการเงินหรืออะไรบางอย่างนะคะ สำหรับคู่ที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ตรงนี้คุณมีโอกาสนะ ต้องระวังนิดนึงนะ มีโอกาสที่อาจจะตั้งครรภ์ได้นะคะ ถ้าใครที่คิดว่ายังไม่พร้อมนะคะ ต้องระวังนะ การคุมกำเนิดหรืออะไรตรงนี้ด้วยนะคะ เขาจะมาหาบ้างนะ แต่ว่าคือเขาก็คิดถึงนะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาหาเรานั่นแหละนะคะ เพราะนั้นโดยสรุปแล้ว ดวงความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในครึ่งปีแรกนะคะ จะยังมีการติดต่อนะคะ จะยังมีการคอนแทคกันนะคะ ยังมีความคิดถึงกัน แล้วก็ อาจารย์มองว่ายังมีความรักที่ ค่อนข้างแบบเหมือนโรแมนติกนะ ยังคิดถึง ยังมีการให้ของขวัญ ยังมีอะไรกันนะคะ เห็นคุณเป็นคนสำคัญเสมอนะคะ ตรงนี้ โอเคนะ ความรักดีงามนะคะ ดูรวมๆมีอะไรอีกไหมคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่ Oracle ให้นะคะ ว่าพลังงานของไพ่ Oracle นะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2564 ชาวราศีสิงห์นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรTo be told นะคะ เหมือนไพ่อยากบอกว่าอะไรที่เป็นความจริงนะคะ มันจำเป็นที่จะต้องพูดออกมา อย่างที่เราดูตั้งแต่ตอนแรกนะ บางทีมันมีปัญหาเข้ามาหนักแล้วเหมือนเราเก็บไว้คนเดียวอะนะคะ บางทีมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนะ การพูดความจริงนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะคะ ในการที่จะเหมือนแบกรับภาระอะไรต่างๆอยู่คนเดียวนะ แบบน่าชื่นอกตม แล้วก็แบบต้องแก้ปัญหาในขณะเดียวก็ต้องแบบบอกคนอื่น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ นะ พูดความจริงนะ เพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าครอบครัวของคุณก็รักคุณแล้วพร้อมที่จะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์อะไรที่มันคับขันที่มันยากลำบากอะ แล้วก็สู้ไปด้วยกันนะคะ Breathe นะคะ เป็นช่วงเวลาของการขึ้นมาคู่กับ Hermit นะคะ ใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหานะคะ การหาทางออกโดยที่ไม่ใช้อารมณ์ไม่ใช้ความวู่วามนะคะ ใช้สติปัญญา การมีสมาธิ การที่จะโฟกัสกับอะไรที่เป็นการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องนะคะ แล้วคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้ TikTok <laughs> เอ๊ะ หรือคุณจะไปทำ TikTok แล้วคุณประสบความสำเร็จนะคะ TikTok ก็ขึ้นมาเหมือนกันนะ เป็นช่วงเวลาที่แบบมันต้องรอนะ รอจังหวะดีๆ อดทนรออีกนิดนะคะ แล้วเมื่อถึงเวลาของคุณนะ คุณจะกลับมาผงาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวราศีสิงห์นะ เพราะว่าดวงช่วงจบของคุณเนี่ย มีไพ่ดีๆนะคะ ขึ้นมา support คุณไม่ว่าจะเป็น The Star นะคะ ไม่ว่าจะเป็น 10 เหรียญนะ Justice นะคะ แล้วก็ไพ่ของ Hierophant ถ้าคุณทำดีคุณแก้ไขปัญหาด้วยคุณธรรมนะคะ อาจารย์มองว่าผลกรรมดีตรงนี้จะกลับเข้ามานะคะ สนองกับตัวของเรานะคะ มาตอบแทนให้กับตัวของเรานะ ทำกรรมดีเนี่ยย่อมได้ดีนะคะ ในที่สุด ขอเป็นไพ่ของ Simple Answer ตัวนี้นะคะ ใบใหญ่นิดนึงนะคะ ขอ3ใบเหมือนกันนะคะ Call your spirit home เป็นไพ่เกี่ยวกับครอบครัวจริงๆนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ย ค่อนข้างแบบ เหมือนห่วงครอบครัวรักครอบครัวค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ผูกพันกับครอบครัวคิดถึงครอบครัวนะ หรือว่าบางทีเราแบกภาระอะไรบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวไว้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย อาจารย์มองว่าเป็นการต่อสู้นะคะ กับจิตใจกับความอดทนของคุณน่ะนะคะ เป็นการที่แบบเหมือนตัวเราเนี่ยพยายามที่จะเข้มแข็ง นะคะ เข้มแข็งแล้วก็เหมือนนึกถึงครอบครัวนึกถึงอะไรตรงนี้ค่อนข้างมากนะคะ จนในที่สุดเนี่ยนะคะ การที่คุณเสียสละคุณทำอะไรเพื่อคนอื่นนะ อาจจะทำให้คุณได้รู้สึกว่าจิตวิญญาณของคุณเนี่ยมันได้ถูกพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง นะคะ เพราะนั้นบางคนยิ่งเจออุปสรรคนะคะ ยิ่งเข้มแข็ง ยิ่งแข็งแกร่ง ยิ่งเป็นคนใหม่ที่เขาเรียกว่า เก่งยิ่งขึ้นกว่าเดิม เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ Open your heart ไพ่ความรักก็ขึ้นมาสักขนาดนี้นะคะ อาจารย์มองว่าใครที่เจอคนดีๆนะคะ เปิดใจเถอะนะคะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ คุณน่าจะได้เจอคู่แล้วนะ สำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์นะคะ ทั้งสองถ้วยทั้ง Lover เข้ามานะ ไม่มกราก็มีนาเนี่ยนะคะ ต้องเจอคนใดคนหนึ่งแน่นอนนะ Talk to God อะไรที่มันหนักหนาสาหัสนะ ก็ คุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอพรจากท่านนะคะ จริงๆไพ่ The Star ก็เป็นไพ่ของปาฏิหาริย์นะ คุณไปขอพรอะไรไว้นะคะ น่าจะได้รับนะคะ หรือทำให้คำอธิษฐานนั้นเป็นจริงขึ้นมานะคะ นั้นตรงนี้จะปีใหม่แล้วนะคะ อาจารย์ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้สามารถแก้ไขปัญหาฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะคะ ขอให้มีสิ่งดีๆ มีปาฏิหาริย์ที่เข้ามาช่วยให้ชาวราศีสิงห์นะคะ แก้ไขปัญหาทุกอย่างให้ลุล่วงนะคะ แล้วกลับมา ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์นะใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่ค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ